พี่ไปต่อไม่ถูกเลยอ่ะ อ่ะ
ชอบอ่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
อ่ะ
สวัสดี
อ่ะวันนี้มา
พีควันนี้มา
ครับ
ร่วมงานค่ะเป็นไงบ้าง
ร่วมกับ Guess กับ flagship store ใหม่
ใช่ครับ วัน นี้ก็มาในงานเอ่อ The Launching of Flag Store ใหม่นะครับ ที่ Central World ครับผมก็เป็นของ Guess เนอะอย่างแล้วก็วันนี้เป็นการเอ่อเปิดตัว Brand Ambassador คนใหม่ด้วย ยังไงวันนี้พี่ก็ได้มาในฐานะคนมาเอ่อแสดงความยินดีด้วยเหมือนกันครับ
ผูกพันไหมกับ
แบรนด์นี้
แบรนด์นี้
ผูกพันครับผูกพันเพราะเอาจริงๆอ่ะเอ่อเสื้อที่เป็นเอ่อ original เลยเนาะก็คือเป็นเสื้อที่อ่าพี่เห็นคุณแม่ใส่มาด้วยอะไรเงี้ย
เออ
เป็นเสื้อที่เป็นสามเหลี่ยมที่เป็นอ่าเขาเรียกว่า signature ของเขาด้วยละกันครับผมวันนี้ก็พีคมาในลุคชิลๆครับ formal casual ด้วย
เออ
ก็จะมีทั้งเสื้อสเวตเตอร์เนาะแล้วก็ใส่เสื้อฮาวายด้วยข้างใน แล้วก็เป็นกางเกงยีนแล้วก็รองเท้าหนังครับ
พูดแต่ลุคชิวขนาดนี้คุณยังหล่อขนาดนี้เลย
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับผม
<laughs> อาฝากฝากชวนแฟนๆมามา
สาธุ
เออมาที่แบบ
เที่ยวเยี่ยมชมหน่อย
ได้ครับ ยังไงทุกคนก็สามารถมาที่เอ่อ flagship store ได้นะครับ ที่ Central World นะครับผม
เออ
ครับฝากด้วยครับ
อ่าล่าสุดคุณขา
ครับ
กับกฐินกับบุญ
ครับผม
เตรียม
อ๋อ เอาบุญมาฝากก่อนเลยครับทุกคนขออนุญาตเอาบุญมาฝากนะครับผมมีไปทำบุญทำกฐินมานะครับ
ใช่
สาธุนะครับสาธุนะครับ
สาธุอันไหนเล่าซีเป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ
กับที่บุญครั้งนี้
happy ครับ happy แล้วก็เอ่อจริงๆอ่ะอืมงานเนี้ยเป็นงานที่พี่เคยร่วมบุญกับแม่หนูเมื่อปีที่แล้วด้วยแหละ แล้วก็ปีเนี้ยเป็นปีที่สองยังไงก็ปีนี้ก็ได้ได้แบบว่าเชิญกัลยาณมิตรไปหลายคน แล้วก็รวมถึงทั้งเอ่อทั้งแฟนคลับพี่เองด้วยเหมือนกัน
ยอดเยอะไหมล่ะพ่อ
ไม่สาไม่รู้ว่าสามารถพูดได้ไหมอ่ะแต่ว่ายอดก็เขาบอกว่าพูดได้ใช่ไหม
พูดได้ลูก
ก็อนุโมทนาบุญด้วยแล้วกันก็หนึ่งล้านหนึ่งครับ
อู้
ก็ถือว่า เยอะมากๆ เยอะกว่าเยอะกว่าปีที่แล้ว ทางทางวัดเองก็ก็แบบอนุโมทนาบุญกับพวกเราทุกคนด้วยเหมือนกันครับผม ครับ
กุศลแรง
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ก็
ก็
ถือว่าเป็นสายบุญไหมคะ เราแบบว่าช่วงนี้ทำบุญ
ช่วงนี้ทำบุญ
เยอะไหมคะ
ก็รู้สึกเราเอาจริง ๆ เราเราได้จากเอิ่มเราได้รับจากทุกคนเนาะความรักจากทุกคนเราก็ต้องให้กลับคืนด้วยเหมือนกันพี่ก็รู้สึกว่าพี่ happy กับการทำบุญ ก็ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็ตาม แล้วก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่สบายใจด้วยอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ ครับ
อัปเดตอัปเดตผลงานให้ให้เราได้ชื่นใจหน่อยว่าเตรียมอะไรให้รออยู่บ้างหรือเปล่า
โอ้ เอาล่ะขอหายใจก่อน เออ
<laughs>
ครับก็จริงๆ เริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีหน้าเลยเนาะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะทางช่องสามก็ได้ปล่อย teaser ออกมาเล็กๆน้อยๆแล้วแหละก็จะมีละครเอ่อสองเรื่องที่จะออกตอนที่เขาบอกเนาะตามที่เขาบอกก็คือละครเรื่องแสนรักกับแม่เลี้ยงนะครับผมก็แสนรักก็น่าจะช่วงต้นปีแหละครับส่วนแม่เลี้ยงจะ on air ยังไงเดี๋ยวรอทางทางช่องแจ้งอีกทีหนึ่งดีกว่า
อันนี้คือถ่ายจบไปแล้วหรือยังหรือกำลัง
จบเรียบร้อยครับจบเรียบร้อย แล้วก็จะมีละครอีกเรื่องหนึ่งของเอ่อชื่อเรื่องว่าก็รักมันปักใจครับก็เป็นละครของทางค่ายเอ่อพี่ต้นเอ่อพี่ต้อมชนลพีครับผมก็เป็นทางลูกของแม่หนูเองด้วยเหมือนกันครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับแต่ละเรื่อง character ไม่เหมือนกันเลย แล้วก็ เอ่อแต่ละเรื่องก็จะมีเอ่อเรื่องเล่าของแต่ละตัวละครให้ทุกคนได้รับชมกัน จะไม่ใช่อศิระอศิระจุฑาเทพแล้ว
โอ้ย
จะเป็นตัวละครของแสนรักจะชื่อว่าระวี
เออ
แล้วก็สำหรับแม่เลี้ยงจะชื่อว่าผลิตครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ
อุ้ยสามเรื่องปีหน้าคือแน่นมาก
แต่เชื่อว่า
ก็ก็ชื่นใจครับถือว่าเอ่อผลงานเราได้ออกมาแล้วแหละให้ทุกคนที่เราหายไปช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนก็จะได้เห็นกันเอ่อก็ พยายามก็อยากจะให้ทั้งปีแหละอยากให้ทุกคนได้เห็นกันครับผม
เออ
แฟนๆจะตกหลุมรัก อีกแน่นอนใช่ไหมคะสำหรับบทบทบาทนี้
อ่ะเอาสำหรับแสนรักก่อนละกันก็แฟนๆจะทั้งตกหลุมรักด้วย แล้วก็ทั้งสงสารตัวละครของพี่เองด้วยเหมือนกันเพราะขนาดพี่เล่นเองแล้วก็อ่านบทเองแล้วเหมือนกันยังรู้สึกว่า เป็นตัวละครที่น่าสงสารมากครับเพราะว่าเขาเป็นคนตัวละครที่บูชาความรักแบบขั้นสุดเลย รักครอบครัว เป็นคนที่รักครอบครัวแบบมากๆอะไรเงี้ยครับก็ไม่อยากจะ spoil อะไรเยอะเดี๋ยวโดนทางช่องตืบเอานะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนไปรับชมกันเอาเองครับ
เออ
ว่าเล่นกับพีพีเนาะ
ใช่พี่พีพีครับผมก็เอ่อยินดีที่ได้ร่วมงานกับพี่พีพีด้วย แล้วก็ไม่ใช่แค่พี่พีพีเนาะจะมีทั้งพี่มีนพีรวิทย์ด้วยแล้วก็พี่ตีทัชพลด้วย
โอ
ครับผม้ไม่ว่าจะเป็นเอ่อใครก็จะได้เห็นความรักแบบที่เป็นพี่น้องด้วย แล้วก็พี่ต่ายเพ็ญพักด้วยเหมือนกันครับ เล่นเป็นม้า ก็ ดูเอาเรื่องครับ อยากให้ทุกคนไปรับชม แล้วก็เอาใจช่วยตัวละครระวีกับเรื่องต่อไปของพีกันเยอะๆฟาดฟันสุดๆครับฟาดฟันมากครับ
โอ้ฟาดฟันสุดๆโอเคไหม โอเคไหมจ๊ะ
เอาความของเราหน่อยไหม
เรียบร้อยค่ะ
อ่ะยังไงคะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ที่พี่ขอภาพนิ่งมือถือนะคะหนึ่งสองสามอีกหนึ่งรูปจ้าหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ก็ได้อ่ะ
ครับเดี๋ยวพี่ไปจากนี้ได้ไหมครับ
อ่าค่อยๆไปลูกดีมากเก่งมาก